ครับผู้ชมครับ นี่เป็นมื้อแรกของ ของวันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว แม่ครัวหรือคนที่เป็น คนต้นคิด คนลงมือปรุงนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามา วันนี้นะครับมีหน่อไม้ฝรั่ง มีแซลมอน แซลมอนหรือเทราผมไม่แน่ใจ นะครับข้าวสวยแล้วก็นี่ครับ ปลาจ่อม คั่วนะครับ กินกับผักสด เป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่ ดูดีเลย แล้วก็ ต้องขอบคุณคนทำนะครับที่ พยายามตั้งใจทำนะครับดูจากที่เราเห็นก็ ตั้งใจมากอันนี้ต้องถือว่า คนกินเนี่ยโชคดีมาก เดี๋ยวเจ้าตัวมาก็จะให้พูดถึงอาหารนี้สักหน่อยนะครับ คุณผู้หญิงของผมเขา รังสรรค์เมนูที่ หน้าตาดีมากครับวันนี้ เดี๋ยวมา ลองฟังเขาพูดสักหน่อยหนึ่ง มาแล้วครับเป็นไงครับมื้อนี้สวยงามมาก หน้าตาดี
ดีเหมือนคนทำ
ครับมี อะไรแนะนำยังไงบ้างครับ
อันนี้แซลมอนแซลมอนลวกซอสเทริยากิค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็น เป็นอะไรนะหน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อ
แล้วก็ทำซอสราด
อือฮึ
ค่ะลวกต้มแล้วก็ทำซอสราด ตัวนี้จะเป็น เมนูของคุณผู้ชายนะคะ เรามาผัดที่ร้อยเอ็ดเพราะว่า
เนี่ย
ผัดที่นู่นมันจะกลิ่นคลุ้งทั้งบ้านค่ะ ปลาจ่อมผัดสมุนไพรค่ะ อันนี้ใส่ขมิ้นด้วย
อือฮึ
ขมิ้นที่ยายต๋องขุดมาให้
หน้าตาดีครับ
แล้วก็มีผักค่ะ
ผักสดครับ
ใช่
นี่ครับของโปรด
อันนี้ อันนี้มันเย็น กินสาหร่ายโรยข้าวด้วยค่ะวันนี้
โอ้ เป็นไงครับมื้อนี้จัดการยากไหม
ก็ ไม่ได้ยากมาก แต่ว่ามันหลายอย่างมีจะเตรียมลูกทำงานบ้านอีก
อ๋อ
กว่าจะได้มานั่งกิน
ก็ ถือว่าเป็น วันไม่ไม่บ่อยนักนะครับเพราะว่าเวลาเรา ที่จะทำอาหารจริงๆก็ไม่ค่อยมี วันนี้ก็ถือว่าพิเศษมากๆนะครับดูหน้าตาดู เขาเรียกอะไรนะวิตามิน สิ่งที่มันทำให้เรา เกิด สุขภาพที่ดีนะครับแหมพูดไม่ค่อยจะถูกเลย ก็ ความรู้สึกดีๆนะครับขอบคุณคุณผู้หญิงมากครับที่ รังสรรค์เมนูอย่างตั้งใจ
ไม่กิน
ใส่ใจ
อันนี้จานข้าวที่โบกินเมื่อเช้า
นะครับ เด็กๆก็ได้ทานด้วยนะเมื่อเช้าเขาทานเสร็จเขาก็ไปโรงเรียนนะครับ
กินแต่พี่น้องกินต้มมาม่า
เป็น อีกวันหนึ่งครับที่ อาหารเราพิเศษมากๆแสดงถึงความใส่ใจนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อาหารดีๆอย่างนี้ นะครับบางส่วนอย่างเงี้ยนะครับเรามีเองบ้างซื้อมาบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ บางวันเราอยากลองอาหารที่มัน แปลกออกไปบ้าง ก็ไปจับจ่ายซื้อหาที่ตลาดมา
อันนี้เมนูเมนูที่ลูกชอบกิน
ครับ
พี่โบชอบ
บางวันเราก็มีวัตถุดิบจากธรรมชาติเขาใช้ วัตถุดิบนั่นแหละครับทำ โอเคครับมาทานข้าวด้วยกัน